ทำความรู้จักน้องไปป์ลูกชายยิ่งลักษณ์หนุ่มตี๋มากความสามารถด้านวิชาการ เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่เก่งที่มีความสามารถเลยจริงๆ สำหรับน้องไปป์ศุภเสกอมรฉัตร หนุ่มน้อยหน้าใสลูกชายของปูยิ่งลักษณ์ อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยนั่นเอง นอกจากหน้าตาหล่อใสๆของเขาแล้ว เรียกได้ว่าน้องไปป์เป็นเด็กที่เรียนดีเรียนเก่ง และยังเป็นเด็กกิจกรรมเลยด้วย โดยในครั้งนี้นั้น เราเลยพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหนุ่มตี๋คนเก่งคนนี้ให้มากขึ้นสักหน่อย ประวัติน้องไปป์ลูกชายยิ่งลักษณ์ น้องไปป์มีชื่อจริงว่า ศุภเสกอมรฉัตร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นลูกชายคนเดียว ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติฮาโร คุณพ่อคือ อนุสรณ์อมรฉัตร นักธุรกิจชาวไทย ส่วนคุณแม่ของไปคือ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด ของไทย โดยมีทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม มีศักดิ์เป็นลุงนั่นเอง หนุ่มน้อยมากความสามารถเรื่องการเรียน เรียกได้ว่าความสามารถเหลือล้นเลยจริงๆ พอน้องไปเคยเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งคณิตศาสตร์โลก และได้รับรางวัลสองเหรียญเงินจากการแข่งขันคณิตศาสตร์โลก ได้แก่ เหรียญเงิน ความรู้ทางคณิตศาสตร์ และเหรียญเงิน ความสามารถในการทำงาน ซึ่งผลักดันให้เกิดการทำงานร่วมกันได้ที่ประเทศออสเตรเลียด้วยเลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชม สำหรับความเก่งความสามารถอีกทั้งยังเป็นหนุ่มหล่อหน้าใสด้วย เอาเป็นว่าจะหล่อหน้าใสขนาดไหนเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยจ้า